สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Toyota Corolla Altis ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสี่ ครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด รุ่น E ครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ ศูนย์ บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งมอบรถให้คุณลูกค้าถึงที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ ไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับผม สีดำเดิม Midnight Blue นะครับ เงางามสวยงามทุกชิ้นเลยครับผม ดูเลยครับ สีสวยๆเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับ เป็นรถบ้านแท้เลยนะครับผมคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ สวยใสเลยครับผม รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ สีดำๆเงาๆเลยครับผม มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ มาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับผมดูเลยครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับผม เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ Tiptronic ครับผม จอ ดี วี ดี ครับ มี navigator นะครับผมคันนี้ สวยใสเลยครับผม โอเคครับ มาดูเบาะหลังกันต่อนะครับ เบาะหลังนะครับผม ใหม่มากครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม สวยๆใสๆเลยนะครับคันนี้ หาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไปชมท้ายรถกันต่อเลยนะครับ ท้ายรถนะครับกว้างมากเลยครับผม ยาวลึกเป็นเมตรเลยครับ ใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยครับผม เดิมๆจากป้ายแดงเลยครับคันนี้ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับ ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับผม ไม่ใช้น้อยนะครับ หนึ่งแสนสองกิโลเองเท่านั้นนะครับผม มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ เป็นเครื่องดูโอแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องประหยัดน้ำมันแล้วนะครับผมเป็นเครื่องของ Minor Change แล้วนะครับผมคันนี้เครื่องแห้งๆใสๆเลยครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผงเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม ดูเลยครับผมใสๆเนียนๆเลยครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ เดิมๆเลยครับ รอล้างสปาอบโอโซนอยู่นะครับคันนี้ ดูสภาพเดิมๆจากป้ายแดงไปก่อนครับ เนียนๆเลยครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับ หากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหน บอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลได้เลยนะครับ ทางเรายินดีบริการแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม